สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดี ไปยังสุลต่านพระองค์ใหม่แห่งโอมาน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดี ไปยังสุลต่านไฮซัมบินดอริกอัลซาอิดในโอกาสเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นสุลต่านแห่งโอมานพระองค์ใหม่ เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2563 ความว่าสุลต่านไฮซัมบินดอริกอัลซาอิดกรุงมัสกัตในโอกาสที่ฝ่าพระบาทเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นสุลต่านแห่งโอมานหม่อมฉันและพระราชินีมีความยินดีขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาททรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จและความรุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวโอมาน หม่อมฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยการนำและการสนับสนุนของฝ่าพระบาทไมตรีจิตมิตรภาพและความร่วมมือในกิจการทุกๆด้านระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสองจะมั่นคงและเพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการตามพระราชดำริของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้เวลา 9:06 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งที่กองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านย่านซื่ออำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการตามพระราชดำริของโรงเรียนที่เปิดทำการสอนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 97 คนนักเรียนมีผลการเรียนในเกณฑ์ปานกลางผลสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ต่ำกว่าระดับชาติทุกกลุ่มวิชาสาระจึงได้จัดสอนเสริมหลังเลิกเรียนทั้งนี้โรงเรียนมีผลการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนักเรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างสมดุลทั้งในด้านพุทธิศึกษาจริยศึกษาหัตถศึกษาและพละศึกษา ด้วยกระบวนการเรียนรู้และปฏิบัตินอกจากนี้ยังพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรผสมผสานและด้านเทคโนโลยีให้แก่ชุมชนมีผลงานได้รับรางวัลที่ 1 ทั้งระดับประเทศและระดับเขตหลายรางวัล โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนในพระราชานุเคราะห์ทั้งปัจจุบันและที่สำเร็จการศึกษารับราชการเป็นทหารตำรวจและครูเฝ้าทูลละอองพระบาท แล้วทอดพระเนตรการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่สาธิตการทดลองการเกิดเมฆหมอกและน้ำค้าง ส่วนนักเรียนชั้นก่อนประถมศึกษาสาธิตการสอนทำขนมลูกชุบซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการ 4 ด้านนอกเหนือจากการวาดภาพระบายสีการเล่านิทานและเล่นเกม จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมในโครงการตามพระราชดำริพบว่ามีผลการพัฒนาดีขึ้นตามลำดับโดยโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันวันนี้นำผลผลิตในแปลงเกษตรมาประกอบอาหารเมนูแกงเผ็ดไก่ผัดฟักทองใส่ไข่และกล้วยบวชชีเลี้ยงนักเรียน ส่วนกิจกรรมฝึกอาชีพส่งเสริมให้แปรรูปอาหารเช่นทำไข่เค็มและซาลาเปาจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ต่อยอดมาจากการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ภายในโรงเรียนให้นักเรียนบริโภคเพื่อโภชนาการที่ดี ต่อมาได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ของโรงเรียนไปจำหน่ายที่ร้านภูฟ้าสร้างรายได้เป็นอย่างดีให้แก่โรงเรียน โอกาสนี้ทรงเปิดอาคารเกษตรสิริสุขที่กรมส่งเสริมการเกษตรสร้างขึ้นให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน 5 โรงเรียนเนื่องในโอกาสครบ 50 ปีกรมส่งเสริมการเกษตรเพื่อใช้ในการจัดการผลผลิตทางการเกษตรในโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันและการแปรรูปอาหารผ่านกระบวนการผลิตระบบ GMP โดยได้พระราชทานชื่ออาคารเกษตรสิริสุข หมายถึงสถานที่แห่งความสุขและความเป็นมงคลด้านการเกษตร พร้อมพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญพระนามาภิไธยสธ.ประดับที่ป้ายชื่ออาคารเพื่อความเป็นสิริมงคล ภายในอาคารแบ่งเป็นส่วนจัดการผลิตการเกษตร ห้องแปรรูป ถนอมอาหาร ห้องบรรจุและตัดแต่ง ห้องล้างทำความสะอาด และห้องเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย ที่ผ่านมาได้รวบรวมและบรรจุผลผลิตการเกษตรของโรงเรียนแล้ว 6 ครั้ง และจากชุมชน 5 ครั้ง ในส่วนของแปลงเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน มีการทำเกษตรผสมผสาน โดยจัดเป็นฐานการเรียนรู้เกษตรพอเพียง 11 ฐาน อาทิฐานการเรียนรู้การเพาะเห็ดนางฟ้า การเลี้ยงกบในกระชัง การเลี้ยงปลานิลและปลาดุกในบ่อ เป็นต้น จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน ซึ่งไปบริการตรวจรักษาโรค และด้านทันตกรรมแก่ประชาชนในพื้นที่ โดยทรงรับเด็กที่นิ้วมือและนิ้วเท้าผิดปกติแต่กำเนิด เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ ตลอดจนได้พระราชทานเงินเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาแก่ผู้ป่วยยากไร้รายอื่นอีก 4 คน พร้อมกับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จอย่างทั่วถึง จากนั้นเวลา 12:18 น.เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองน้อยอำเภอหัวหินซึ่งเปิดสอนระดับอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 115 คน ครูตชด. 7 นาย และครูอัตราจ้าง 3 คน ที่ผ่านมาโรงเรียนได้จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะด้านต่างๆให้กับนักเรียนตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร อาทิการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ จัดกิจกรรมสันทนาการ โดยนำผลไม้ชนิดต่างๆมาให้นักเรียนได้สังเกตสีและลักษณะ เป็นการช่วยฝึกทักษะการฟัง พูด อ่านและเขียนให้กับนักเรียน ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันผลผลิตยังไม่เพียงพอ จึงต้องขยายพื้นที่เพาะปลูกเพิ่ม และได้รับการสนับสนุนจากชาวบ้านในพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เข้ามาให้ความรู้เรื่องการผลิตถ่านชีวภาพ ซึ่งนักเรียนสามารถนำเศษไม้ชนิดต่างๆที่หาได้ในโรงเรียนมาทำเป็นถ่านชีวภาพ ช่วยกักเก็บความชื้นและปรับปรุงบำรุงดิน ด้านการฝึกทักษะอาชีพ มีสำนักงานเกษตรอำเภอหัวหิน และปราชญ์ชาวบ้าน เข้ามาให้ความรู้ และสอนการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรตามฤดูกาล เช่น เค้กกล้วยน้ำว้านึ่ง และกล้วยตากจากพลังงานแสงอาทิตย์ รวมถึงสอนทำผ้าบาติก จำหน่ายผ่านสหกรณ์โรงเรียนและร้านค้าชุมชน ด้านการสหกรณ์ให้นักเรียนทุกคนเป็นสมาชิก และนำไปศึกษาดูงานด้านการสหกรณ์ ซึ่งในปี 2561 โรงเรียนได้รับรางวัลที่ 1 ประเภทการประกวดการบันทึกบัญชีของสหกรณ์โรงเรียนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดพะเยา วันนี้เวลา 16:08 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังอาคารเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมหาวิทยาลัยพะเยาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือหน่วยแพทย์พอสว.จังหวัดพะเยาที่ทรงพระกรุณาโปรดให้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการแก่ประชาชนยากไร้ที่เจ็บป่วย ในการนี้ทรงเยี่ยมราษฎรและนักเรียนจากอำเภอต่างๆของจังหวัดพะเยาที่ไปเฝ้ารับเสด็จโดยได้พระราชทานของเล่นและสมุดวาดภาพระบายสีแก่เด็กที่ติดตามผู้ปกครองไปเฝ้ารับเสด็จ พร้อมกับทรงเยี่ยมผู้ป่วยนำเฝ้าจำนวน 5 คนประกอบด้วยผู้ป่วยโรคก้อนเนื้อที่คอด้านซ้ายหูหนวกแต่กำเนิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่โรคมะเร็งปอดระยะที่ 4 มะเร็งเต้านมและมะเร็งถุงน้ำดี โอกาสนี้ทรงมีพระวินิจฉัยร่วมกับคณะแพทย์และทรงพระกรุณาโปรดให้ส่งตัวผู้ป่วยทุกคนไปรักษายังโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ซึ่งได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นค่าเดินทางแก่ผู้ป่วยและญาติด้วย สำหรับวันนี้หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดพะเยาได้ร่วมกับหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกหน่วยให้บริการตรวจโรคทั่วไปและตรวจรักษาด้านทันตกรรมมีผู้ไปรับบริการจำนวน 110 คนส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคเกี่ยวกับดวงตาอายุรกรรมโรคกระดูกและข้อนอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดให้หน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ร่วมกับปศุสัตว์จังหวัดพะเยาไปให้คำปรึกษาด้านสุขภาพของสัตว์เลี้ยงแก่ราษฎรด้วย จากนั้นพระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการและอนุกรรมการเข็มเครื่องหมายพอสวเข็มพระนามาภิไธยสวและโล่แก่อาสาสมัครพอสวทั้งนี้สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จังหวัดพะเยาเป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ 47 เมื่อปี 2520 ปัจจุบันมีสมาชิก 1,913 คน โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกพอสวจังหวัดพะเยาเฝ้ารับพระราชทานแนวทางในการปฏิบัติตนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำหน้าที่และมีพระดำรัสเกี่ยวกับอันตรายจากมลพิษและควันบุหรี่ที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งทั้งต่อตัวผู้สูบและผู้ที่ได้รับควันบุหรี่ด้วย
เวลาบางทีเราไปพูดกับเขา ว่ามาสูบบุหรี่ตรงนี้ทำไมทำให้คนเป็น มะเร็งนะ เขาบอกว่าเขาสูบของเขาเองคนอื่นมาสูดเอา ไอระเหย เองนี่ เขาบอกมัน ไม่ ไม่แฟร์เลยสำหรับคนอื่นๆที่ ไม่อยากสูบบุหรี่ และไม่อยากเป็นมะเร็ง ให้พร กับ พวกเราพอสวทุกคน ให้ มีชีวิตที่ ดี แข็งแรงทั้งกายและใจ และ ตั้งใจ ทำงานกันต่อไป
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ที่โรงเรียนแม่จันวิทยาคมจังหวัดเชียงราย วันนี้เวลา 18:50 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนแม่จันวิทยาคมอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ที่มีการอบรมพัฒนาศักยภาพสมาชิกด้วยการจัดกิจกรรมดนตรีต้านยาเสพติดงานศิลปะส่งผลให้สมาชิกมีความเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก ในส่วนของศูนย์เพื่อนใจ To be Number One มีหลักการทำงานแบบเพื่อนช่วยเพื่อนพี่ช่วยน้องที่ให้คำปรึกษามีอาสาสมัครประจำศูนย์30 คน นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมสร้างสุขตามความสนใจของสมาชิกและร่วมกับคณะกรรมการฝ่ายสอดส่องกับฝ่ายกิจการนักเรียนเชียงรายสุ่มตรวจปัสสาวะเพื่อป้องกันนักเรียนไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดตามโครงการใครติดยายกมือขึ้น ทั้งนี้ตลอดระยะเวลา 17 ปีที่จังหวัดเชียงรายได้ดำเนินโครงการ To be Number One ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนทำให้เป็นจังหวัด To be Number One รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับทองปีที่ 3 และมีชมรม To be Number One รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับยอดเพชร 2 แห่งคือมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายและชุมชนศรีดอนชัย รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับทองคือชุมชนบ้านป่าลัน ประเภทดีเด่นระดับประเทศคือชุมชนดินดำดอนแก้วและประเภทดีเด่นระดับภาคเหนือคือบริษัทเฟรชฟู้ดเชียงรายจำกัดและสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดเชียงราย โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกโครงการไกลติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดเชียงรายเฝ้าพร้อมกับตัวแทนผู้ปกครองและครอบครัวเพื่อรับพระราชทานคำแนะนำและกำลังใจ รวมถึงพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกชมรม To be Number One จากสถานศึกษาต่างๆเฝ้าเพื่อขอพระราชทานคำปรึกษาปัญหาต่างๆจากนั้นทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ตโครงการ To be Number One ปัจจุบันจังหวัดเชียงรายมีสมาชิก To be Number One อายุ 10 ถึง 24 ปี ซึ่งอยู่ในหน่วยงานองค์กรต่างๆกว่า 200,000 คน และมีศูนย์เพื่อนใจ To be Number One จำนวน 61 แห่ง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยจังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดแพร่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยของประชาชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุเด็กผู้ยากไร้และทุพพลภาพที่ได้รับผลกระทบจากอากาศหนาววันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน 2,000 ผืนไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยได้แก่อำเภอบ้านด่านลานหอยอำเภอเมืองอำเภอสวรรคโลกอำเภอศรีสัชนาลัยอำเภอกงไกรลาศอำเภอศรีสำโรงและอำเภอทุ่งเสลี่ยมณหอประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านด่านลานหอยและลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงด้วย พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน 2,000 ผืนไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ได้แก่อำเภอพิชัยอำเภอลับแลอำเภอตรอนอำเภอทองแสนขันอำเภอพิชัยและอำเภอเมืองณหอประชุมที่ว่าการอำเภอพิชัยเพื่อช่วยบรรเทาความหนาวเย็นและเป็นขวัญกำลังใจแก่ทุกคนและลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงรวม2ราย โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวกับราษฎรทั้งสองจังหวัดให้รับทราบโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารให้แก่ราษฎรที่มารับผ้าห่มกันหนาวด้วยต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และที่จังหวัดแพร่วันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน 1,000 ผืนไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอลองณหอประชุมโรงเรียนลองวิทยาโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารให้แก่ราษฎรที่เดินทางมารับผ้าห่มกันหนาวและลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงรวม2รายต่างปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น พร้อมกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน 1,000 ผืนไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอเด่นชัยณหอประชุมโรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวกับราษฎรที่ได้รับผลกระทบให้รับทราบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น การนี้ลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงด้วย
องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านทานทองจังหวัดเชียงราย วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยคณะเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 1,982 ชุดไปมอบให้กับนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 15 อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายซึ่งน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาจัดทำฐานกิจกรรมโรงเรียนศาสตร์พระราชาเพื่อให้นักเรียนเกิดความรู้ทักษะเข้าใจศาสตร์พระราชานำไปสู่การปฏิบัติเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นเดินทางไปยังโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านทานทองอำเภอเชียงแสนเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในโครงการและผู้แทนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ดอยยาวดอยผาหม่นผาจิอำเภอเวียงแก่น โอกาสนี้ได้ร่วมกับราษฎรทำแนวกันไฟและสร้างฝายเพื่อป้องกันและรักษาทรัพยากรให้มีความอุดมสมบูรณ์พร้อมกับฟังสรุปผลการดำเนินงานของโครงการที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตั้งแต่ปี 2546 เพื่อหยุดยั้งการทำลายป่าและเป็นแหล่งจ้างงานผลิตอาหารที่ปลอดภัยรวมถึงเป็นศูนย์การเรียนรู้การเกษตรที่ถูกวิธี ปัจจุบันบริเวณพื้นที่ที่เสื่อมโทรมได้รับการฟื้นฟูมาอย่างต่อเนื่องจากพื้นที่เป้าหมายจำนวน 7,000 ไร่ได้ดำเนินการแล้ว 4,330 ไร่สภาพป่าคืนความสมบูรณ์เป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร นอกจากนี้ยังส่งเสริมกิจกรรมคุณภาพชีวิตให้กับราษฎรโดยถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีการผลิตพืชที่เหมาะสมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงได้แก่การปลูกผักและไม้ผล รวมทั้งส่งเสริมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรและพัฒนาอาชีพจากภูมิปัญญาของชนเผ่าเช่นผ้าปักม้งทำเครื่องประดับเงินทำให้ราษฎรมีอาชีพและรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีพ
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชเพื่อขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2563 วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อรับฟังแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัดและรับฟังบรรยายสรุปการยกระดับกระบวนการผลิตบัณฑิตครูของคณะครุศาสตร์ที่มุ่งเน้นบูรณาการองค์ประกอบการบ่มเพาะสมรรถนะครูศตวรรษที่ 21 และสร้างอัตลักษณ์ให้การศึกษาสร้างคนไทยให้มีคุณลักษณะ 4 ประการตามพระบรมราโชบายได้แก่มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัย โอกาสนี้ได้รับฟังตัวอย่างผลงานของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ที่ได้นำองค์ความรู้ในห้องเรียนไปพัฒนาท้องถิ่นในท้องที่ของตนเอง อาทิ การยกระดับมูลค่าผ้ามัดย้อมให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนพออวด อำเภอนพิตำการเพิ่มมูลค่าสมุนไพรท้องถิ่นสู่การแปรรูปผลิตภัณฑ์และการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชนวิถีเกษตรบ้านว่าใหญ่อำเภอเชียรใหญ่เป็นต้น ซึ่งการสนับสนุนให้นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏในทุกหลักสูตรสาขาวิชาเข้าใจและเข้าถึงชุมชนท้องถิ่นอันเป็นอัตลักษณ์ของบัณฑิตราชภัฏทั่วประเทศในการเป็นวิศวกรสังคมที่พร้อมด้วยทักษะชีวิตเชื่อมโยงทักษะวิชาการสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ตลอดชีวิตหลังจบการศึกษาอีกทั้งยังมีความรู้รักสามัคคีเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชนท้องถิ่นของตนเองปลูกฝังจิตสาธารณะเพื่อสังคมไทยได้อย่างยั่งยืน อันหนึ่ง การตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีวานนี้ องคมนตรีได้ให้ความสำคัญกับกระบวนการผลิตและพัฒนาครูคุณภาพ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมภายใต้ 4 เสาหลักยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏที่ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษามาสู่การปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยยังมีผลงานทางพัฒนาท้องถิ่นของกลุ่มนักศึกษา ที่ได้บูรณาการความรู้ข้ามศาสตร์ข้ามคณะด้วยจิตอาสา โดยมีคณาจารย์เป็นผู้ให้คำแนะนำ ซึ่งนอกจากชุมชนจะได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้ว ยังเป็นการสร้างเยาวชนราชภัฏให้เป็นวิศวกรสังคม นั่นคือตระหนักถึงความสำคัญของการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อท้องถิ่น มีความภาคภูมิใจที่ได้รับผิดชอบต่อท้องถิ่นของตนเอง รู้จักปฏิบัติงาน พัฒนาสังคมท้องถิ่นอย่างเป็นระบบมีทักษะการคิดวิเคราะห์เชิงเหตุและผล เห็นปัญหาเป็นสิ่งท้าทาย ทักษะในการสื่อสารองค์ความรู้เพื่อแก้ปัญหา ทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยปราศจากข้อขัดแย้ง พร้อมระดมสรรพกำลังและทรัพยากรในการแก้ปัญหาอย่างเหมาะสม และทักษะการสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคมด้วยความเข้าใจและเข้าถึงชุมชนอย่างแท้จริง นับเป็นประสบการณ์และทักษะพื้นฐานของตัวนักศึกษาในการประกอบอาชีพต่อไปในอนาคต
ประชาชนไปลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ตลอดทั้งวันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มีประชาชนทั่วไปนำจากกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูป พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถพร้อมกับลงนามถวายพระพรให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อประชาชนและประเทศชาติมาโดยตลอดผ่านโครงการและมูลนิธิต่างๆในพระอุปถัมภ์ทั้งที่ทรงมีพระดำริให้จัดตั้งขึ้นและหน่วยงานต่างๆเพื่อให้การดำเนินการช่วยเหลือผู้เดือดร้อนได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณเบญจมาลันทิพย์ขันทอง และดิฉันวีรินทิรานาทองบอจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ